ครับวันนี้จะพามาชมนกป่าหลิวตันนะครับ เป็นนกมอใหม่นะครับผม นกป่าหลิวตันนะ จะพามาดูนะครับ ตัวนกอกล่องครับอกล่องตัวใหม่นะ ตัวเก่าขายไปครับอันนี้ตัวใหม่ฟังเลยนะครับ คู่กันเลยอันนั้นเป็นหลิวตันนะครับหลิวตันคารม เป็นเสียงใหญ่คารมนะครับ ตอนที่ต่อได้ แต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปนะ ตอนที่ต่อได้ผมไม่ยอมทำคลิปนะครับ เพราะว่า ถ้าทำคลิปนี่ก็น่าจะโดนโดนแบ่งเหมือนกัน เพราะว่าเลยผมไม่ได้ทำคลิปเลยผมก็จะทำคลิป ไม่ไม่ยาวให้อาจารย์ท่านได้เห็นได้เห็นตัวนะดูทรงดูทรงนกหลิวตันมอใหม่นะว่ามันเป็น สวยแค่ไหน ลายมันเป็นยังไงครับ ปากมันสวยแค่ไหนนะครับสนับปีกเป็นยังไงขาเป็นยังไงนะครับแต่ผมจะพาลง ให้อาจารย์ท่านได้เห็นนะ ว่าเป็นแบบไหนนะนกตัวนี้นะดูนะครับ ตอนนะครับนับนับดูตัวนู้นนะครับตอนนั้นนะครับผ้า ผ้าดำๆนะ ผมบอกเลยตัวนี้สวย ตัวนี้สวยขาขาสั้นสนับปีกชิด สร้อยเม็ดใหญ่ ปากงาม คอสวย ผมบอกเลยใครที่ได้จากนกผมไปทุกคนนะ ผมคัดแต่นกตัวดีให้นะถ้าเป็นหลิวตันหรืออะไรนะครับ ผมก็จะแบ่งให้อยู่ ถ้าผมมี แต่ตัวนี้ว่าผมจะเก็บไว้ก่อน เพราะว่าตัวนี้เป็นเสียงใหญ่ เพราะมันหายากหลิวตันเสียงใหญ่นี่จะหายากมากเพราะมันจะเป็นเสียงกลางกับเสียงเล็กที่เยอะ แต่ที่เสียงใหญ่เป็นคารมด้วยครับตรงนกตัวนี้คารมจัดจ้านนะ แล้วตัวนี้ก็เป็นอกล่อง ตัวนี้นะ ตัวนี้อกล่องนะครับ ตัวนี้อกล่อง นะครับภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะนกนี่ไม่ค่อยได้เห็นตัวนะครับ เพราะว่าเขาจะหันหน้า จะหันหน้าไปฝั่งเนี้ยทางทางซ้ายนะครับหันหน้าเนี้ยมันมันมันไม่ค่อยหันหน้ามา ทางหน้ากรงนกตัวนี้เป็นอะไรไม่รู้นะผมสังเกตหลายรอบนะครับ ไม่ยอมหันหน้ามาทางหน้ากรงเลย เพราะว่าจะไปอยู่ตรงช่วงข้างๆมากกว่านกตัวนี้นะครับ แต่ตัวสวยนะครับ นกตัวนี้ตัวสวยตัวงามเหมือนกัน แต่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโดนแบ่งไปแล้วครับ ครับ เดี๋ยวผมพาไปดู หลิวตันว่าสวยแค่ไหนสนับปีกงามแค่ไหนนะแต่ว่าจะมีดิ้นบ้างเพราะว่านกตัวนี้เพิ่งได้มาเพิ่งได้มาประมาณห้าหกวันนี่นะผมบอกเลย ครับห้าหกวันอยู่นกตัวนี้นะเดี๋ยวโอเคครับผมพาไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ท่านและสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมมาพบผมเช่นเคยครับผมพลนกเขาใหญ่เมืองเหนือนะครับวันนี้ก็พาอาจารย์ทุกท่านมาชมนกตัวใหม่ของผมนะ ที่ผมต่อมาได้ต่อได้ประมาณห้าหกวันครับนกตัวนี้ครับเป็นหลิวตัน หลิวตันแท้ๆเลยบอกเลยหลิวตันแท้ๆเพราะว่านกตัวนี้ผมฟังมาห้าหกเดือนละนกนี้จะจะอยู่ตรงที่ทำงานผมผมบอกเลย แล้วก็ ผมเคยทำคลิปสั้นไปเมื่อหลายเดือนมาละเมื่อเจ็ดแปดเดือนก็ทำคลิปสั้นลงอยู่ครับนกตัวนี้นะ บอกเลยโอ้ตัวนี้เสียงดีเสียงเพราะเสียงใส ฟังแล้วมีน้ำเสียงนะบอกเลยแต่เสียดายว่าผมไม่ได้ทำคลิปให้อาจารย์ท่านได้เห็นนะ ว่าผม อีกอย่างครับน้องอาจารย์ท่านใดที่สนใจนกใหม่ให้ทักหาผมได้เลยไม่ไม่ต้องกลัวนะโทรมาถามผมได้เลยว่ามีหรือไม่มีนะครับโทรมาก็หากันได้ ถ้าไม่มีผมก็บอกไม่มีถ้ามีกับผมก็บอกว่ามีนะโอเคครับอาจารย์ท่าน เรามาชมนกกันเลยครับว่านกตัวนี้สวยแค่ไหนโอเคครับ นะครับเรามาดูผมหน้าจริงๆเขานะครับว่าโอ้สวยนกตัวนี้สวยนะบอกเลยแต่ดิ้นหน่อยเพราะว่าเขาได้หกวันผมได้หกวันอยู่อ่ะเลยก็ดึงต้องดิ้นดิ้นนะครับดู ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูโอ้ผมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับนะ เพราะว่าผมจะรอเปลี่ยนกรงอยู่ครับตอนแรกเขาไม่กินอาหารนะเลยเอานกตัวเมียมาใส่ไว้นะครับเริ่มเริ่มจะกินละดูดูสังเกตละบอกแล้วนะขี้มันเป็นสีเขียวเลยครับนะตีต่อได้มาใหม่นะครับ นะครับขี้มันเป็นสีเขียวที่นี่ขี้เปลี่ยนแล้วครับเพราะว่าผมว่านกตัวเมียออกแล้ว เริ่มกินเริ่มกินกินอาหารเรียบร้อยนะครับ บอกตัวนี้โอ้ตัวนี้สวยนะปากสวยนะผมบอกไว้ก่อนเลยนะให้ดูปากนะครับ นี่เห็นไหม อาจารย์ทุกท่านเห็นไหมครับ เห็นปากครับดูทรงปากนะครับปากงุ้มนะ นะครับนะครับดูลายปีกนะ ดูลายปีกนะครับสนับปีก โอ้ นี่ครับดูดูแข้งครับดูแข้ง แข้งงามนะครับตัวนี้นกแข้งงามแข้งสวยนะ เป็นนกเสียงใหญ่ นะครับดูลายนี้นะ ดูตรงนี้นะครับดูสนับปีกนะ โอ้ สวยงามนะตรงตัวนี้นะครับขนหางไม่หักนั้นได้มามันมันจะจึงยุ่ยๆหน่อยครับตรงปลายหางนะช่วงนี้จะยุ่หน่อยก็ไม่เป็นไร ครับผมผมบอกว่าสวยๆนะโอ้มีคนถามซื้อตั้งหลายคนนกตัวนี้นะทรงนกตัวนี้คล้ายๆเหมือนปีกโขงครับดู ปลายปีกยาว ดูไม่ยาวไม่ยาวครับอาจารย์ท่านดูปลายปีกก่อนนะ ยาวนะครับปลายปีกยาวเดินนกตัวนี้นะทรงงามนะครับ เดี๋ยวนะครับนกดิ้นนะครับ ก็ยังไม่ตื่นนะครับผม ปลายปีกยาวถึงหลังหลังตูดเลยนะผมบอกเลยนะตัวสวยนะ นกตัวนี้นะครับ ก็มีดิ้นมีอะไรบ้างนะครับเป็นธรรมชาติของเขานะเพราะว่าเขายังไม่ตื่นเขายังกลัวอยู่ครับผม เนี่ยให้ดูอีกมุมนึงอาจารย์นั่นดู นกสวยนะผมบอกเลยนกตัวนี้สวยตัวงามนะครับ โอ้คนถามซื้อตั้งหลายคนนะครับทำไมถามซื้อนะครับเพราะว่า มันเสียงมันใหญ่ครับเป็นนกหลิวตันเสียงใหญ่นะครับคารมมันก็เยอะด้วยนกตัวนี้นะ ผมก็ บอกโอ้ถ้ามีผมมีเยอะผมก็แบ่งให้เยอะผมมีตัวเดียวเนาะนกหลิวครับ ถ้าได้มาก็คนนู้นขอคนนี้ขอเนาะผมพูดตามจริงเนาะเคยเล่นคนนกเล่นนกด้วยกันนะถึงมันจะมาหวงเนาะคนนี้ของผมนะครับ มีตัวไหนผมก็แบ่งหมดนะผมจึงไม่ได้จึงไม่ได้เก็บนกดีๆผมก็ขายหมดเนาะ ถึงผมก็ได้เก็บนะผมพูดความความจริงเนาะ คนเล่นนกคนเล่นนกด้วยกัน นะครับดูดู เห็นแล้วนะอาจารย์ท่านน่าจะชอบมากเลยครับดูดู ให้ดูตัว นะครับดูสลับปีกดูลายนะครับ นะครับ นะครับดูโอ้นะ ดูปลายปีกดูอะไรนะครับดูยาวไม่ยาวนะครับอันนี้ขนยังไม่เต็มนะครับขนปีกยังไม่เต็มถ้าขนปีกเต็มจะเป็นอย่างนี้เลยปีกมันจะยกขึ้นเลยนะ นกตัวนี้นะครับ เหมือนคล้ายเหมือนปีกโขงนะครับผมบอกเลย สำหรับปีกสวยนะครับเนี่ยดูนะ อืม ดูใบหลังครับใบหลังก็สวยนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกรงใหม่ละเพราะว่า ผมจะใส่กรงหนึ่ง นะครับดูโอ้โห สวยสวยงามมากครับนกตัวนี้ ไม่มีทิฏฐินะผมบอกเลยนะครับทรงมันสวยอ่ะ มันมันไม่มีทิฏฐิครับนกนะ ดูไงก็สวยอ่ะครับ มันมีมันมีเสน่ห์ในตัวนะนกนกหลิวนะครับนกหลิวตันเนี่ยครับ นกดูปลายปีกอะนกขึ้นเร็วขึ้นช้าครับให้ดูปลายปีกนะครับช่วงปีกมันจะขาวๆนะครับนะ ถ้าไปนะครับนั่นนะครับปลายปีกขาวๆนะมันจะขึ้นไว นกขึ้นไวนะครับถ้านกสีจะออกสี เอ่อมันมุนๆนะครับเนาะจะไม่แดงครับเนาะหน้ามันจะมุนๆแล้วก็อกอกช่วงอกมันเป็นแดงแดง แดงน้ำตาลไหมอย่างเงี้ยมันจะขึ้นไวนะ นะครับ เป็นนกที่ขึ้นไวอันนี้ผมให้ถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยผมไม่ได้เอานก อยู่ไกลๆให้ดูนะนี่ผมถ่ายใกล้ๆให้ดูเลยได้ได้เห็นนกชัดๆเลยครับว่านกมันสวยแค่ไหนนะ ขนาดปีกเป็นไงนะครับ นะครับดู เพราะผมว่าเขาขนปีกเต็มนี่โหงามนะครับนะ ตัวงามตัวสวยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งขอแบ่งกันเด้ออาจารย์ทุกท่านขอผมเก็บไว้ก่อนเด้อนกตัวนี้ <laughs> ขอผมเก็บไว้ก่อนเด้อมีนกให้ฟังเสียงนะอยากลองฟังเสียงสักตัวนกหลิวนะว่ามันเป็นยังไง ได้มากับแบ่งเมื่อนะครับพูดนะ นะครับโอ้ตัวต่องาม นะ ต่อ มันมันไม่มันมันไม่ยอมไปข้างในนะครับ นะครับ อืม อืม ดูโหทรงครับ ทรงมันได้นะครับนกตัวนี้นะ มองเลย ทรงมันได้นะ ดูไงก็สวยนะครับนะ ไม่ดูลายนี่ครับ นี่ครับเมื่อกี้มันมันมันไม่ยอมให้เราถ่ายอ่ะ เลยเราต้องมาลายนี่นะครับนี่ครับ ดูทรงครับดูสนาปีกปีกนี่ยาวมากเลยผมบอกเลยปีกยาวครับมันปีกหงครับปากนี่ก็โอ้โห สง่างามนะปากชิดมากเลย สวยนะ ผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะผมบอกเลยในคลิปนะผมบอกเลยผมไม่รู้แต่แบบ พูดแบบบรรยายแบบไหนให้อาจารย์ท่านแบบ ให้ฟังอ่ะ มันสวยอ่ะมันดูมันก็สวยอ่ะผมบอกว่าสวยที่อย่างเดียวอ่ะ มันแล้วมันเสียงมันเพราะด้วยนะครับเวลามันโยนเวลามัน เรียกอะไรอะไรนะผมฟังอยู่โอ้มันเพราะเพราะมากเลยนกตัวนี้เพราะ ฟังแล้วเพราะ นกตัวนี้ผมต่อได้ที่ทำงานนะ เพราะเจ้าผมเอานกไปไปใส่ละละดูผมเอาเจ้าใบชาไปใส่ดูแต่ว่าผมไม่ทำคลิปเพราะว่าผมต้องมีเวลาต้องทำงานแล้วครับเลยไม่ต้องมาได้เปิดกล้องไว้อะ เออลองไปใส่ดูสักประมาณสักยี่สิบนาทีโอ้ตัวนี้มาถึงโดดใส่เพราะว่าน่าจะห่วงถิ่นผมว่านะน่าจะห่วงถิ่นมากเลยนกตัวนี้ มาถึงเรียกแป๊บนะครับเดี๋ยวเสียงเรียกก่อนเรียกบนหลังคาก่อนครับเนาะ เรียกบนหลังคาเซ็ก็มาสักกำก็มาโดดเหยียบนกต่อเลย หานกต่อโอ้ตัวเหยียบเป็นเหยียบง่ายมากเลย มาแล้วเอาเจ้าเจ้าอรเสือไปนะไปต่อไม่เข้านะเลยเอาเจ้าใบชาไปเล่นดู กับเบียวแป๊บเดียวได้โอ้ถือว่าสุดยอดมากเลยเจ้าใบชาครับดูปากนะอาจารย์นั่นโอ้ตุ๊ดท่อปากครับดูปูปากครับ นะครับอาจารย์ดูปากนะครับ เห็นไหมเห็นไหม ปากสวยนะ ดูนะครับ ผ้ามันจะละลายนะครับเลยมันมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่ะ ถ้ามันอยู่ในมุมอีกมุมหนึ่งอ่ะมันก็โอเคอยู่ เนี่ยถ้ามันอยู่ในมุมเนี่ยมันก็สวยอยู่ใช่ไหม ถ้ามันมอง นี่ครับ สวยนะผมบอกเลย โอเคอาจารย์ท่านก็คลิปนี้ผมก็เอาแค่ นกหลิวตันหม้อใหม่หรือว่านกหลิวตันป่าใหม่ให้อาจารย์ท่านได้เห็นเนาะว่ามันสวยแค่ไหนเนาะ ผมก็อยากแบ่งอยู่แต่ว่าผมขอเก็บไว้เล่นขอเก็บไว้เล่นก่อนครับเนาะรอมันขันรอมัน เข้าเนื้อเข้าตัวก่อน เนาะเขาดีๆก่อนค่อยค่อยแบ่งกันนะครับเนาะถ้าขายไปแล้วกลัวมันไม่ใช่เป็นหลิวตันเนี่ยครับก็เป็นหลิวเฟืองเนี่ยครับเนาะแต่มาว่ากันเออเอานกนะว่าขายนกหลิวตันให้กันเนาะ ว่าทำไมเป็นนกหลิวเฟืองนะครับเนาะ มาว่ากันเนี้ย ลอมขึ้นดีๆก่อนให้มันเรียกให้มันโยนเพราะๆก่อนนะให้ผมได้ฟังก่อน แต่ไม่แน่อนาคตผมก็แบ่งขายก็ได้นกตัวนี้ผมแบ่งไม่แพงหรอก ผมบอกเลย สตาร์ทราคาหลักพันนะ ไม่ไม่ราคาไม่เกิน ราคาไม่เกินประมาณพันพันเก้าอ่ะผมบอกเลยนกตัวนี้นะในอนาคตนะผมขายอ่ะเพราะหลิวตันนี่ผมไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเคครับอาจารย์ท่านคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้เด้อก็อย่าลืมกดติดตามซับให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆเรื่อยๆให้อาจารย์ทุกท่านได้เห็นเนาะว่าอาจารย์อยากทำอยากชมนกใหม่ๆก็ทักมาเลยนะครับผมเนาะมันเป็นแล้วคุยกันเอง คุยได้ทุกเรื่องผมนะครับเรื่องนกนะ โอเคครับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับผม ครับสวัสดีครับ